สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 21 เมษายน 2564 มาดึกนิดหน่อยครับ 3 ทุ่มเศษนะครับมีข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับโควิด -19 มาเล่าให้ฟังครับ ข้อ 1 ครับตรวจพบผู้ป่วยรายใหม่ วันนี้นะครับ 1,458 ราย ข้อมูลจาก ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 นะครับ 21 เมษายน 2564 ผู้ป่วยรายใหม่ที่ตรวจพบเชื้อวันนี้นะครับ 1458 รายนะครับ ผู้ป่วยสะสมยืนยัน 46,643 รายในจำนวนนี้ รักษาหายแล้ว 29,371 รายกำลังรักษาอยู่ 17,162 ราย เสียชีวิตแล้วสะสมนะครับ110 ราย นะครับข้อมูลด้านการฉีดวัคซีนนะครับ ประเทศไทยมีคนได้รับการฉีดวัคซีนสะสมแล้ว 712,610 รายนะครับ ข่าวสารที่น่าสนใจด้านโควิดอีก หัวข้อที่ 2 นะครับ 6 บุคลากรทางการแพทย์อาการคล้ายอัมพฤกษ์ หลังฉีดวัคซีนโควิด -19 ในขณะที่ศูนย์สบค ชี้แจงยันไม่ใช่อาการอัมพฤกษ์ให้ฟัง โดยให้ฟัง คำชี้แจงจากกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่ง หัวข้อที่ 3 ครับ เราจะนำเฉพาะหัวข้อมาเล่าให้ฟังนะครับ น้าค่อมชวนชื่นนะครับตามสื่อต่างๆก็มีการลงข่าว น้าค่อมชวนชื่นตลกชื่อดังเข้า ICU หลังโควิดลงปอดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้าค่อมชวนชื่นด้วยนะครับ ขอให้หายแล้วก็มา แสดงให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้มีความสุขอีกครั้งจากผลงานการแสดงนะครับ ขอให้หายป่วยไวๆจากโควิด -19 นะครับ หัวข้อที่ 4 ครับนายกรัฐมนตรีเร่งจัดหาวัคซีนเพิ่ม 2-3 ยี่ห้อ เพิ่ม 35 ล้านโดสครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 5 เตรียมตัวให้พร้อมกับไลน์ หมอพร้อม จอง วัคซีน จองฉีดวัคซีนเริ่ม 1 พฤษภาคมนี้ครับ วันนี้ที่ เพจไทยคู่ฟ้าก็ได้มีการโพสต์ข้อความเตรียมตัวให้พร้อมกับไลน์หมอพร้อม จองวัคซีนโควิดเริ่ม 1 พฤษภาคมนี้ 1 พฤษภาคมนี้เตรียมตัวจองฉีดวัคซีนโควิด -19 พร้อมกันทั่วประเทศผ่านไลน์ Official Account หมอพร้อมนะครับผ่านไลน์หมอพร้อมนะครับด้วยฟังก์ชันง่ายๆที่สามารถเลือกวันเวลาและโรงพยาบาลที่ต้องการเข้ารับการฉีดวัคซีนได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เพียงเพิ่มเพื่อนกับไลน์ แล้วลงทะเบียนยืนยันตัวตนได้ที่ไลน์ก็เขามีคลิปให้ดูด้วยนะครับใน ใน เพจไทยคู่ฟ้าท่านผู้ชมก็ สามารถกดลิงก์เข้า ดูได้นะครับเราจะแนบลิงก์ไว้ คอมเมนต์แรกก็เข้าไปดูรายละเอียดตัวนี้แล้วก็ดูคลิปวิดีโอในนี้ด้วยเกี่ยวกับวิธีเพิ่มเป็นเพื่อนทางไลน์กับหมอพร้อมและก็ลงทะเบียนจอง วันฉีดวัคซีนจองโรงพยาบาลฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับ ทั้งหมดก็เป็นรายละเอียดข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับโควิด -19 ที่น่าสนใจวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องตองพรพรหมง่ายมากครับเพียงกดเข้าไปดู YouTube แล้วค้นหาเพลงที่มีชื่อว่าเจ้าไปยามอ้ายจนแล้วท่านก็ฟังเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนอย่างน้อยวันละ 1-2 รอบก็จะเป็นการสนับสนุนช่องตองพรพรหมแบบง่ายๆครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว